แต่เดนแต่เดนแต่เดนเดนแต่เดนแต่เดนแต่ โอ้ยนอ หิวกระเป๋าลงบ้านลาอีสานบ้านเกิดเก่า ลาเด้อสาวสู้บักอายไอเอิ้นสั่งอีนาง ลาเอ้ย ไปทำงานรับจ้างทางบางกอกดอกคือไก่ ยามไอ้ไก่อย่าใจแว่แม่บักคำบ่ทันใด รักษาใจให้มันแน่นอย่าคอนแคนดอกไหววัน ไอ้กลับมาฮอดบ้านเจไปมันเจ้าแน่นอน ลาเอ้ย โอ้ยนอ
เอาอันน้อยลงก็ได้
วันนี้เราจะทำอะไรบ้างล่ะครับ
ไอ้วันนี้เนี่ยเราวางแผนว่าดินดินมันเป็นดิน ร่วนปนทรายมากมันเหมาะสำหรับมันสำปะหลังกับอ้อย ทีนี้พอจะปลูกไม้ผลพวก เอ่อชมพู่ลำไยอย่างเงี้ยฮะ มันมันจะเป็นเกษตรแม่โจ้แนะนำว่าให้ผสมดินใหม่ปรุงดินใหม่ เอาเอาดินนี่แหละครับ เอามาคลุกกับมูลวัว เอาแกลบดำลง แล้วก็ผสมปูนขาวปรับสภาพดิน หลังคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาใส่ตรงนี้ครับ ไอ้นี่มันมีทั้งสองระบบระบบหนึ่งคือระบบมีฐานปิดอันนั้นมันควบคุมระบบน้ำได้ แต่ผมเห็นว่ามันบังคับกระทำชำเรามากเกินไปเราก็เลยเอาแบบเปลือยๆให้ดินมันลงข้างล่างเลย แต่ช่วงระยะแรกปีสองปีแรกเนี่ยเขาได้ ได้อาหาร หลังจากเขาทะลวงข้างล่างมันก็จะง่าย เอ่อ ฝั่งฝั่งนู้นฝั่งนี้ครับฝั่งนู้นเลย
ทำงานรับจ้างทางบางกอกดอกคือไก่ ยามไอ้ไก่อย่าใจแว่แม่บักคำบ่ทันใด
ต้นนี้อ่ะ
รักษาใจให้มันแน่น
มันคุมเกินไปอ่ะ เดี๋ยวก็จะเอาออก
ดีครับเชิญครับ ต้นนี้มันประมาณสี่ปี พอสี่ปีแล้วเนี่ย กิ่งข้างล่างมันก็อาจจะ ดูดซับอาหารแต่ถ้าเราแต่งสาวแต่งกิ่ง มันก็จะสูงนะ แต่สุดท้ายเนี่ยเราพยายามแต่งมันไปทุกปี เจ็ดแปดปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะสูงประมาณสองเมตรเนี่ยมันจะเป็นที่โล่งโปร่งนะครับ เอ่อผอ.จรัสอินทพุทธครับสอนน้องให้รู้จัก เบิ่งแยงต้นไม้
แต่งง่าย
สวยแล้วครับ อ้าวพี่ชายสอนน้องให้รู้จักใช้เลื่อย นะโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเห็นไหมครับมันจะสวยขึ้นมาทันที นะ
อ่า
เมินนะของพี่อุ๋ยยังไม่แน่ใจของอาจารย์ของอาจารย์เนี่ย ด้านหลังนี่เป็นของอาจารย์ไหม
ครับ
อ่า
เป็นคนเขียน
อ่า แสดงว่าอาจจะเป็นสองรู สองช่อง
รูหนึ่งหกเมตร
ทำเป็นแก้วไวน์ให้น้ำไหลไปในแก้วไวน์
อยู่อัน เดี๋ยวยังอันแม่โคจะนี่เป็นแม่โคญาติกันคือเหมาเลย
เออเออ
ในราคาที่เหมา
เฮ็ดแบบนี้เลยหรือเหมาเลยอ๋อเขาบอกคือเป็นมือ
ครับครับเฮ็ดตาม บอกให้ผมเหมือนคือหนึ่งลักษณะว่าที่คุณลงเท่าไหร่
เออ
คุณลงเท่าไหร่แล้วก็อันที่อันยกไปเท่าไหร่
เออเออ
ระยะเท่าไหร่เขาที่ประเมินอันอันนะครับแต่ในราคาที่มาตรฐานในค่าญาติญาติของเจ้าเนี่ยนะ
ของเขา เออดีดี เขาประเมิน ช่วยดิน เอาดีดีก็เอา
ผมเอาไปเฮ็ดโรงเรียนนี่ห้อยเฮ็ดอยู่สี่หามือผมได้จกอันดินมาแต่โรงเรียนมันแม่โคใหญ่เด้
ไป เออเออเออ
บักใหญ่เด้บักจัมโบ้ใหญ่
ไม่ ก็ดีแท้ว่ะกำลังคิดยากอยู่ได้ว่าจะไปหาผู้ใดโอ้ยบ่ได้ละแม่น
ครับ ครับครับ นี่นี่นี่
โอ้ยแมคโครเราบ้านเราก็มีคันบางใหญ่
ครับครับ ครับ
ดีดีดีแต่สั้น
ครับ
เขาผู้ใดก็คือ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมออกแบบ
เว้ย
ครับครับออกแบบเลย
ไอ้บ่ไอ้
ผมออกแบบแล้วผมจะไปวัดระยะเม็ด
เรา
ครับเออ
กับอันนี้แล้วก็ให้เพิ่น
ออก
ครับ
ประเมิน
มาใหม่
ครับ
นะ
ครับ
ไว้ก็เป็นไทยพี่น้องแล้วก็บ่ได้ว่าอย่างละนั่นน่ะ
ครับ แม่น
เอาสรุปอาจารย์เลยได้
เออ
แต่เดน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 แต่
ไป อันนี้มันเป็นที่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 ผมสรุปเนาะ พื้นที่ตรงนี้มันมีพระเชษโคกหนองน้ำมันมีครบอยู่แล้วผมก็เลยว่ามาบูรณาการซะ
อืมมามาลื้อ
ครับก็ให้อาจารย์ตองเนี่ย ผมเป็นอาจารย์นี่ก็ต้องเป็นอาจารย์ต้องกันได้
อืมการเข้าสอบ
อาจารย์ตองนี่จกลื้อพอลื้อแล้วเนี่ยมันสิมีมุมใดก็ได้ที่ว่าขอให้ให้มันลึกถึงชั้นหินอุ้มน้ำนะ จกอันอันนั้นลึกที่สุดแล้วก็บ่จำเป็นต้องให้มันกว้างใหญ่นะเอาโบกเดียวของเขาขึ้นไป
ครับ
ครับตามเข้าใจเนาะ
ใจเยอะ
บัดนี้ มุมมุมนั่นครับ มุมนั่นเขาสิปล่อยน้ำไปใส่แปลงพุ่น
โอ้
เขาก็เลยอันขุดลึกลงไป
โอ้
ให้เป็นร่องละอาจจะต้องอันใส่อัน
คู่ เอาคู่ฉาบ
ทอบ่
นะ
ใส่ทอบ่หรือหรือจังได น้ำน้ำมันขึ้นมาเต็มบ่
เต็มครับ
คันเต็มนาฝนเนี่ยเขาขุด
ครับ
แล้วเขาใส่ทอ อ่ะ
ยังสิบ่ฟัง
ทอจะชื่อชื่อสามทอ
ยังสิบ่ฟังติ
อ่า
นาฝนน้ำที่มาจากคุณเต็มเลยครับเต็มเลย
ครับ อ่า
เพราะว่ามีมีทางน้ำเข้ามาอยู่มองกัน
อ่า บัดแต่ว่าเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดของเสกไกลไปพร้อมบัดยามมัน
ครับอืม
พอเบิดฝนปุ๊บเนี่ยน้ำมันสิไหลจากคนมาลงคลองมามันสูงกว่า เขามีประตูน้ำดักมันไว้ครับบัดนี้พอดักไว้ปุ๊บพอหน้าแล้ง เขาเขาปล่อยน้ำไปมันบ่ขึ้นมันบ่เอาอันที่เขาคุยกันก็คืออัน
ครับอืม
ปั่นเข้าไปในคลองนั้น
ครับอืม
คลองนั้นพอมันน้ำมันแน่นปั๊บมันจะไหลเข้าไปหากันใส่หลุมขนมครก
ครับอืม
บัดนี้หลุมขนมครกนี่เขาเฮ็ดประมาณนี้หนึ่งนั่นลง ซ้ำนี่หนึ่งใน จัก อันประมาณนี้ล่ะ
ความ
โอ้ยน้อ หิวกระเป๋าลงบ้านลาอีสานบ้านเกิดเก่า ลาเด้อสาวสู้บัก ไอ้เอิ้นซ้ำอีนาง ลาเอ้ย ไปทำงานรับจ้างทางบางกอกดอกคือไก่ ยามไอ้ไก่อย่าใจแว่แม่บักหำบ่ทันใด รักษาใจให้มันแน่นอย่าคอนแคนดอกไหววันไอ้กลับมาฮอดบ้านเสียไปมันเจ้าแน่นอน ลาเอ้ย โอ้ยนอ หิวกระเป๋าต้องตอนใจอาวรณ์คิดฮอด ลืมแล้ว ก็ แต่ลำผู้ไทยนี่เสียงมันต่ำ